เหรียญสตังค์รูทองแดงเหรียญนี้นะครับซื้อสูงสุดถึง ห้าพัน บาทครับ มีแค่เหรียญเดียวนะครับซื้อสูงสุดถึง ห้าพัน บาทเลยทีเดียวครับเป็นแบบไหนนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาคุยกันครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวานิชเจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับนะเรื่องของเหรียญสตังรูนะครับซึ่งเป็นสตังรูที่หลายคนก็คงจะมีกันเนาะแต่นะไม่รู้นะครับว่ามีราคานะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ท่านได้ศึกษานะครับเกี่ยวกับนะเรื่องของเหรียญนี้กันสำหรับวันนี้ใครดูจบแล้วนะครับสามารถติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางตามนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันนะครับ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับร้านของเรานะฮะจะเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะฮะวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับมีเมื่อไหร่ก็ทักมานะครับเนื่องจากว่านะของถ้าเกิดเป็นที่ผมประกาศรับซื้อครับไม่ว่าจะนานเท่าไรนะครับผมก็ยังรับซื้อนะครับยังรับซื้อนะราคามันอาจจะมีขึ้นมีลงครับก็ศึกษานะฮะข้อมูลให้ดีๆแล้วกันนะครับผมอ่ะนะ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับนะเหรียญนี้ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญสตังรูนะครับซึ่งสตังรูนั้นมีการทำมานะครับถ้าดูจาก ปีรอสอที่อยู่ด้านหลังเนาะตั้งแต่เริ่มต้นมาก็คือนะมีการทำมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วแหละนะเพราะว่าเราก็จะเห็นนะครับรอสอนะมีรอสออะไรข้างหลังอะไรต่างๆซึ่งบ่งบอกปีว่าเป็นปีรอสอที่สร้างในสมัยรัชกาลใดนะครับและก็ต่อมาก็เปลี่ยนมาเป็นปีพศเนื่องจากนะพศนั้นนะครับมีการเริ่มเปลี่ยนมาครั้งแรกนะครับในสมัยรัชกาลที่หกนั่นเองนะหลายคนคงไม่รู้เนาะเราจะเริ่มเปลี่ยนมาใช้นะพศ ตอนรัชกาลที่หกมานะครับก็พศสองพันสี่ร้อย ห้าสิบหกอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับนะเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับนะเป็นอะไรที่ดูง่ายๆมากนะครับแค่คุณมีนะครับยืนยันว่าเรารับซื้อแน่นอนนะครับนะทุกสภาพครับนะอยู่ที่ความสวยของเหรียญด้วยนะครับก็สามารถต่อรองกันได้แหละนะสำหรับนะเหรียญสตังรูที่เป็นเนื้อทองแดงนะหนึ่งสตังรูขอบอกว่าเป็นหนึ่งสตางค์นะหนึ่งสตางค์หนึ่งสตางค์สร้างจากเนื้อทองแดงถ้าคุณพลิกมาคุณจะเห็นปีตรงนี้ฮะ คุณเห็นนะฮะว่า มีปีบ่งบอกไว้ แน่นอนครับว่าเหรียญหมุนเวียนที่ร้านปาหนันรับซื้อนะครับส่วนใหญ่ก็มีปีหาง่ายและปีหายากอยู่แล้วนะครับซึ่งทำการรับซื้อนะครับซึ่งนะเหรียญนี้นะครับดูปีนะครับปี สองพันสี่ร้ หกสิบสี่ เรียกได้ว่าตั้งแต่เปิดร้านมาผมก็ประกาศรับซื้อมาตลอดนะครับสำหรับปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ทำออกมาในสมัยรัชกาลที่หกครับปัจจุบันนะครับก็อายุประมาณหนึ่งร้อยกับอีกสี่ปีแล้วนะครับวงการเขาก็เล่นกันเนื่องจากมองว่าเป็นเหรียญที่หายากครับนักสะสมอยากได้นะครับแต่ว่ามันไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนหมดสำหรับปีนี้นะฮะ สำหรับปีอื่นนั้นนะครับหาง่ายครับไม่ค่อยมีราคาเลยเท่าไหร่ครับเพราะว่าอย่างเหรียญทองแดงเนี่ยนึกเอาง่ายๆครับสมัยนั้นถ้าใครมีเงินหนึ่งบาทนะครับต้องใช้เหรียญหนึ่งสตางค์ทองแดงนี้สูงถึงหนึ่งร้อยเหรียญเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดใครมีเงินสิบบาทเนี่ยอาจจะมีเป็นพันๆเหรียญก็ไม่แปลกใจนะครับที่คนจะมีเหลืออยู่เยอะเยอะมากๆเยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงเลยนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นนะหนึ่งสตางค์เนื้อทองแดงครับราคาก็เลยถูกครับร้านปาหนันถ้าเกิดเป็นหนึ่งสตางค์เนื้อทองแดงธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษเลยต่างๆนะครับร้านปาหนันมีขายเหรียญนึงไม่เกินยี่สิบบาทด้วยซ้ำครับพูดจริงนะไม่เกินยี่สิบบาทนะครับคุณอาจจะไม่เชื่อลองซื้อดูสิลองทักมาซื้อดูสิเออนั่นแหละไม่เกินยี่สิบบาทหรอกอันนี้พูดจริงครับเพราะว่าหลายคนบอกว่าโอ้นะรับนะราคาถูกๆรับซื้อห้าบาทสิบบาทนะเอาไปขายแล้วโอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนคุณลองซื้อเราได้เออท้าให้เลยนะครับนะใครมีเหรียญแบบนี้นะครับคุณสามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่มีทำใบรับรองใบรับประกันอะไรต่างๆเนาะนะติดต่อเข้ามามาตกลงราคากันตามช่องทางนี้นะฮะ นี่นะครับช่วงนี้คุณอาจจะเห็น เอ่อเรื่องของมิจฉาชีพหลอกโอนเงินมันก็จะเริ่มเบาๆลงเนาะเพราะว่าบัญชีม้ามันก็หนีกลับไทยกันหมดนะครับแล้วก็มีหนำซ้ำปัจจุบันมันมีคำสั่งใหม่จากหัวหน้าแก๊งนะหัวหน้าแก๊งมิจฉาชีพหัวหน้าแก๊งคอของมันนะให้ไปทำสงคราม ไอ โอ กับทาง เพจไทยเพจราชการไทยอะไรต่างๆนะมันเปลี่ยนเป้าหมายช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีใครให้ทำใบรับรองใบรับประกันนะแต่ถ้าจะเกิดมีก็มีส่วนน้อยครับมีส่วนน้อยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าใครมีสตังรูแบบนี้นะครับขอย้ำสตังรูแบบนี้เป็นนะเหรียญปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่สามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางครับ